I'm ready.
เหมือนฟิกเนาะ
เหมือนฟิก3ตัวไว้พี่ monster โหดสุดเนี่ย ว้าว
สติงเกอร์ ติดเด่นวิ่งอ่ะแย่จังครับ249กระบอก
If it's gonna end, might as well be in a giant worm tunnel.
Tech 9 แท็ก14
Heading in now.
ไม่ค่อยเอาถึงนายปะ
4ได้
มีปืนพกอะไรเพิ่มไหมเนี่ยไม่ค่อยมี
ไม่มี snipe ดีๆเลย
ไม่มี SMG เลย
At least the important bits.
พี่มีบิสไนมาเหรอ
เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ถ้าเป็นมุมมองดังได้ snipe ปะล่ะ
ผมเอาสไนมาพี่ ผมปะ
ไม่ใช่อะว่า ปืนที่มัน drop บนเพลินมีพวก Barrett พวกอะไรอย่างงี้ป่ะ Barrett ม่วง
อ๋อ Phoenix ก็ดี
อ๋อ Phoenix ก็ยังดี
เดี๋ยวผมอัพให้หนึ่ง
อ่ะตังค์พี่เหลืออัพทั้งหมดเลย
Like a reverse thief, but
เดี๋ยวแป๊บนึง
me, I'm keeping the good stuff.
เหลือ400
มา
ผมนั่งเล่นดีๆแล้ว
มีเหลือไหมมีเหลือไหม
เหลือแล้ว
เดี๋ยวไปนึง
ยิงปากอันนึงแล้วเคียวเวฟป่ะพี่
อ่ะได้
โอเค
แต่ตอนนี้นั่นก่อนหนวด
จะระเบิดแฟตหรือ pipe bomb ดีนะ pipe bomb เนี่ย
ไปบอมมัน
โอเคเหลือครับเหลือ600
โอเค
You need this more than I do.
มีอะไร
แรกๆพี่ดอมปลาไปให้ก่อนนะพี่
ได้ครับ
พวกเวฟอ่ะ
โอเคไปเลย ลองดูมันเราพลาดได้
Looks like I got a tooth stuck in there.
We are engaging the creature. My God, the area's riddled with tunnels.
ให้ทำวันนกี่อันวะเนี่ย
ตีหนวด
มาแล้ว แถวนี้นะผม
มาลง
ยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหโดนเป็นเลย
Calamari for dinner. There, shoot it.
ผมสักแป๊บ เปิดแล้ว
โอ้โหตีผมไปเดียวเลย
Save that for me.
ปากแตกแล้ว ถอดมา
นั่นคืออะไร Bruiser หรือ
pipe bomb นะ
ทอบอยพี่
โอเคสู้ได้อยู่
เราน้ำกรดเลย โอ้ชิต
แล้วฝั่งนู้นอะ
มันทอบอย
อุ้ยโอ้ยโอ้อ๋อดู Exploder ตัวเดียวเลย
เดี๋ยวนี่นะชุบไม่ได้
เดี๋ยวไปชุบให้มีชุบเดี๋ยวมีชุบเร็วมีชุบเร็ว
เพิ่งฆ่า Exploder ก่อนเฮียตัวดีเลยแย่ว่ะ
ไอ้พวกเรือแตกละ
โอ้ยเชียแกนกด
โอ้โหคนน้ำกรด
โอ้ Stinger Stinger
ไอ้พวกเรือแตกผมปาไปครับผม
โอ้
จัด
มันเป็นผีวิ่งนะให้ตายนะ
Remember, I charge by the hour.
Much appreciated.
This will just take a second, Holly.
Glad you make house calls.
I never thought I'd be doing this when I was at medical school.
ไปไหนดี ไปนู่นปะข้างนั่น
Over there.
ได้นะ
ไม่โดน รับเวฟ
ใครปลา
ไปนะ
โอเคโอเคปลาไปก่อนเลยเฮ้ย
โอ้โทษที
พี่ตอมเดี๋ยวคุณเดียวนะพี่
ครับผมครับผมโดนขังโดยน้ำกรดอยู่ โอ้
ปาไปบอลพี่อ่ะพี่ต้องปาถ้าพี่อยากรอดนะไม่ประหยัดยาตายได้ได้นี่หว่า
เอาบอยสติงเกอร์
Watch out, Stinger! See that?
สติงเกอร์
นี่ก็แตก
เอ็กโคเดอร์โดนบัฟนี่หว่า
หมดแล้วพี่
คุณไม่เอาฮิวไหมเพิ่ม extra life
ได้ได้
อ่าได้ได้
Not really ideal conditions for treatment.
I owe you one.
จุดสุดท้ายตรงไหนวะพี่
นั่น
ไม่ยิงแบบว่าแคมป์
ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่นี่
Shotgun here. Watch out!
Let's get it!
Low on ammo.
ลองมันฟาด
ลองทุบนะมีอะไรไหม
ท้ายหอดนะ
กระสุนแถวอะไรบ้าง
ไรเฟิล
SMG
Need this ammo for you.
วาย
I'm sorry.
ขาด
อยู่ตัวเอง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงมาอย่าก่อนอย่าเพิ่งก่อน
ตรงนี้กล่องกระสุน
ขอ sniper หน่อยพี่
Tell anyone
ขอบครับ
กล่องกระสุนตรงนี้ดัง
All want some.
พี่ดอมต้องฮิวตัวเองว่ะพี่
No one's
See anyone's
เสียดายว่ะ
เออไม่ต้องเสียแล้วพี่
พี่เกียรติตัวนี้
โอเค
มันระเบิดทีเดียวพี่ตายเลยเหรอวะ
มันโดน buff พี่มิกมันโดน
พี่มี ถังระเบิด
buff
See that?
โดน buff พี่
buff พี่มิกพี่มันโดน buff พี่
อ๋อนี่พี่ใช่พี่โดนถังระเบิดด้วย
โอเค
ทางระเบิดครับไอ้นี่พี่มิกมันโดน buff ด้วยพี่เลยตาย
รู้พี่รู้
โอเค
งั้นรอนะ
I know we shouldn't be doing this, but we're going
โอ้ยเฮ้ยจะมาขวางหน้าพ่อพี่
Let's just be standing on adrenaline alone at this point.
ไหนลองปากเข้าปากเอา
ไม่ได้รอก่อน
มัน ยังไม่อ้ายังไม่ประบาด
ไม่ปากพอดี ระวังหนวด ทิมแล้ว
โอเค
Let's go.
เดี๋ยวมาว่าปากอ่าละตีลองดิ
ได้
เวฟมาเวฟมาเวฟมา
Careless is what it was.
อ๋อ โอ้โหผมก็ได้ผิด
ใจไม่ตกใจ
อ้าวเฮ้ยเหี้ยหลบไหนได้บ้างวะเนี่ย
หลบตรงนี้นี่
หลบไหนนี่ อ้าวเด็กๆหน้าปากหน่อย ผมมันฟาดซ้ำด้วยไอ้เหี้ย นิดนึงนิดนึงจะไปแล้วนิดนึง โอ๊ะมันฟาดซ้ำ
Let's get it.
หลบซ้ายหลบซ้าย
Over there?
โอ้ไม่ทัน
กูเห็นพี่บิ๊ก <laughs> ลอยเป็นอะไรเลย เฮ้ยจะแตกแล้วอ่ะ
เอาแล้วเข้าไปป่ะ
นิดเดียว
แฟดให้หน่อยพี่แฟดให้หน่อย
ไม่ทันแบบปลาช้าไป
ไม่ทัน แตกแล้ว
มาแล้วนะมา
ตรงดังสบายพี่ตรงหัวดังสบาย
เอ้า คอมโบไว้แล้ว ฟังแล้ว
พี่ดอมมี passive heal ผมได้ปะ
มีถ้าผมชุบอะ
Always
ดัง
แต่ไม่ทันละ
Thanks, Doc.
ต้องไปต้องหาดาบ นั่นไง มาเลยใครยิงไม่ให้แตกกันเร็ว
ไอ้เหี้ยเอ็กโคเดอร์มันวิ่งเข้าไประเบิดใส่บอสคืออะไรวะ
มันโดนทับไปพี่มันโดนทับตาย
มันก็ระเบิดใส่บอสด้วยนะว่า
That one.
อ่อนมาแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตก
ระวังน้ำกรด
Really nice.
พี่ข้างหลังมีมานะ
หลังนี่หลังนี่หลังนี่
โดนแม่ง
I need that.
เอออย่าทับกู เหี้ยเหี้ย
Got to patch this up.
เฮ้ย first aid ของดี
ได้มาแล้วเหลือจุดเดียวเหลือจุดเดียว
ใต้ท้องใต้ท้อง
Just a scratch.
Hold still. This won't hurt.
Thanks, Doc.
ใต้ท้องใช่ไหมจำได้ใช่นี่ไง ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ติด
รีบไปเลยนะ
It's heading for Hope.
พี่ขอ first aid ได้ปะ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ตายไปเด็กเว้น
No fixing that.
สวย
สวย
ออกวิท
เออ
ก่อน สี่ cleaner
กินเนอร์เกียร์
Oh man, I'm never gonna be able to eat noodles again after this.
Oh man.
Come on, we gotta get out of here.
There, let's go.
เรามาลุ้นกันชุดกันดีกว่าพี่
Over here.
เอาหรือเปล่า
กด skip เลยป่ะ
skip เลยเพราะว่าผมได้ achievement ใน Act 4มาแล้ว
นี่ก็ได้
How many more of those things do you think are out there?
I don't know.
มานั่งดู cutscene รอบนึง
I intend to find out.
โอ้โหโอเคพี่
ได้ครับได้ครับ ที่
Cut that macho BS.
Somebody's got to do something.
And you're that somebody? So what makes you so special?
You do. All of you. Didn't say I wanted to do it alone, did I?
Hell yeah!
<laughs> Fuck you and that silver tongue of yours.
เราเล่นดีเกินไปจะเลยง่ายเหรอวะพี่แต่ว่านี่มันง่ายสุดวะ
ง่ายสุด
Act 4ง่ายสุด
Aren't we?
ที่มันง่ายอะจัง
ง่ายเกินเลย เฮ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว นรกมาตั้งนานให้ง่ายแต่ก็ดี
Hey! You forget something? Maybe I should go to Bridgetown. At least they pay.
Are you gonna stay there bitching? Or come get some breakfast?
Always there when they need me, but they ask me what I want. No. Coming! Don't suppose anyone's got any eggs. Oh, and bacon. Oh, I would kill for bacon.